สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ศึกอบจ.ต้องจับตา กกต.บัตรเขย่งไพ่ไฟ เข้าคูหากาบัตร2ใบ เลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในวันอาทิตย์ 20 ธันวาคมนี้ เชื่อว่าประชาชนผู้มีสิทธิ์คงไม่พลาดโอกาสสำคัญนี้ หลังจากประชาธิปไตยท้องถิ่นขาดหายมายาวนาน นับตั้งแต่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ยึดอำนาจล้มประชาธิปไตย เมื่อปี 2557 ที่แน่ๆ บรรยากาศการเลือกตั้งนายกอบจ.และสอบจ.หนนี้ ถือได้ว่าคึกคักโครมครามเป็นอันมาก ด้วยฝีมือของม็อบขัดขวางคณะก้าวหน้า ตะโกนด่าโจมตีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ปิยบุตรแสงกนกกุล ช่อ พรรณิการ์ วานิช ผลักให้ข่าวการออกหาเสียงของคณะก้าวหน้าและแกนนำดังกล่าว เป็นที่เกรียวกราวบนหน้าหนังสือพิมพ์ เป็นคลิปในโลกออนไลน์ เป็นข่าวประกอบเสียงในโทรทัศน์ ช่างเร้าใจให้คนทั้งประเทศต้องสนใจการเลือกตั้งท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี เสียงตะโกนจะโวกเวก ปลุกเร้าให้คนต้องหันมาดูข่าวนี้ ทั้งน่าจะปลุกให้คนต้องสนใจไปเลือกตั้งอย่างล้นหลามไม่ชอบคณะของธนาธรก็ไปเลือกผู้สมัครรายอื่น สังกัดอื่น ถ้าชอบธนาธรและคณะก็คงแห่ไปเลือกกันใหญ่ หรือถ้าจิตใจรักประชาธิปไตย ไม่เห็นด้วยกับวิธีการคุกคาม ปิดกั้นฝ่ายคิดต่าง ในระหว่างหาเสียง ก็ยิ่งตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ว่าจะเลือกผู้สมัครคณะไหน ไปจนถึงถ้าต้องการเปลี่ยนการเมืองท้องถิ่น ไม่อยากเลือกแนวเดิมๆ หรือเครือข่ายบ้านใหญ่นั่นก็ยิ่งต้องไปเข้าคูหาเลือกคนรุ่นใหม่คิดใหม่ แถมหนนี้ยังมีทักษิณชินวัตรส่งเสียงเชียร์มาจากต่างแดน คงปลุกแฟนคลับให้ออกไปใช้สิทธิ์กันได้มากโขทีเดียว ระหว่างกระแสใหม่ปะทะกับกระแสเก่าในสนามเลือกตั้งท้องถิ่นหนนี้ ลงเอยก็ขึ้นอยู่กับประชาชนนั่นแหละ จะตัดสินใจเลือกแบบไหนในวันอาทิตย์นี้แต่ที่ห่วงใยกันไม่น้อย บทเรียนจากการเลือกตั้งสสเมื่อ 24 มีนาคม 2562 ยังน่าสยดสยองกันอยู่ สูตรพิสดาร บัตรเขย่ง ทั้งหลายทั้งปวง ต้องจับตากันให้ดี รวมทั้งที่ต้องสอดส่องกันให้หนักคือ กลโกงเลือกตั้งและการซื้อเสียงวิธีไพ่ไฟที่เคยลือลั่นในอดีต มาในยุคหลังพัฒนาความแนบเนียนด้วยการใช้ไพ่ไฟเริ่มต้นแค่ใบเดียวเท่านั้น แล้วหมุนเวียนกันต่อๆมาอีกหลายราย ปัญหาอยู่ที่ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จะสนใจตรวจจับขบวนการเหล่านี้หรือไม่ หรือสนใจแต่จะสอบสวนคณะก้าวหน้าและเพื่อไทยตามที่นักร้องยื่นเอาไว้เท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ